ขยันอย่างเดียวทำให้คุณเหนื่อยแต่ไม่ได้ทำให้คุณรวยครับถ้าขยันทำให้คนรวยได้เนี่ยป่านนี้คนหาเช้ากินค่ำขยันมากคุณต้องรวยมากคุณแล้วครับแล้วอะไรทำให้คุณรวยครับสิ่งที่เรียกว่าคานงัดทำน้อยยังไงแต่ให้ได้มากขึ้นสิบเท่าร้อยเท่าครับคลิปนี้ผมจะบอกสามวิธีที่คุณสามารถสร้างคานงัดเพื่อความร่ำรวยได้ข้อที่หนึ่งคือการสร้างแบรนด์ครับสินค้าไหนก็ตามที่มีแบรนด์สามารถขายได้ทุกที่ทั่วโลกคุณสังเกตเห็นไหมไม่ว่าจะเป็น ปลากระป๋องไม่ว่าจะเป็น ฮะไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องไม่ว่าจะเป็น บะหมี่กึ่งเขาขายในเซเว่นได้เพราะเขามีแบรนด์ฮะและข้อที่สองเลยคือการสร้างทีมหนึ่งคนสร้างทีมสิบคนหนึ่งคนสร้างทีมหนึ่งร้อยคนพอเขาสร้างทีมได้เสร็จปั๊บเนี่ยเขาสามารถที่จะมีคนขายของแทนเขาได้ครับไม่ว่าจะเป็นขายตรงขายประกันส่วนใหญ่รวยได้จากการสร้างทีมไม่ได้ขายคนเดียวและข้อที่สามเลยถ้าคุณยังไม่มีทุนนะคือการสร้างคอนเทนต์ครับการสร้างคอนเทนต์ห้านาทีของคุณมันสามารถถ้ามีคนดู หนึ่งพัน คนมันกลายเป็น ห้าพัน นาทีห้านาทีของคุณถ้ามีคนดู หนึ่งหมื่น คนกลายเป็น ห้าหมื่น นาทีห้านาทีของคุณถ้ามีคนดู หนึ่งแสน คนมันกลายเป็น ห้าแสน นาทีครับคนซื้อแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คุ้มแล้วถูกไหมครับดังนั้นจะทำอะไรเนี่ยอย่าเอาหัวไถอย่างเดียวอย่าลงแรงอย่างเดียวอย่าเอาหัวไถแต่จงใช้หัวคิดครับ